คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
อ่ะก็สวัสดีทุกท่านชาวเซียนหายใจทุกท่านนะครับผมอยู่กับช่องน้องมหาแล้วนะวันนี้เนี่ยก็มาตามกับอัตราการแตกของเกมมาจองเวสองนะจ๊ะอัตราการแตกรอบนี้เนี่ยจะบอกเลยว่าโคตรสวยนะแต่คนเล่นจะสวยหรือเปล่าอันนี้ว่ากันอีกทีวันนี้มีเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์สวยๆในตัวกลุ่มวัฒนธรรมก็ใครสนใจเข้าตัวกลุ่มไปดูอัตราการแตกลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะจ๊ะอ่ะ สองพัน บูท สองพัน บูทวันนี้เนาะโอ้ยหรือรอบรอบก่อนเล่นแตกไปพันเจ็ดร้อยนะนะ นะหมายถึงว่า combo เดียวพันเจ็ดนะแต่กินเราไปพันสาม กำไรนิดเดียวให้มาทำเฮอะไรก็ไม่รู้แล้วนะ อ่ะเริ่มกันที่ bet สิบ auto สิบไปก่อน <laughs> ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรยังไงแล้วนะตอนนี้ผมตันมากเลยผมไม่รู้จะเล่นเกมอะไรแล้วอะ คือเมื่อก่อนอะ เราเล่นกันนะทุกนะไม่ต้องลังเลแล้วนะถ้าอัตราการแตกมาแล้วมีมาจองหนึ่งหรือจองสองเนี่ย ยังไง เราไอ้นี่อยู่แล้วนะ เราเราไม่ต้องเลือกเลยอะเออคือกดเล่นเลยอะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมัน มันต้องเลือกดีๆแล้วอะทุกคน ดูดิสวย free game bet สิบเฮ้ยเปิดมาอย่างนี้เลยเหรอ นี่เปิดเร็วนี่เปิดเร็วตรงนะ ได้เรื่องอยู่เด้อ free game bet สิบ
四倍
อย่างเงียบดิ
二条
หงจุง สวย อืม สวยงามมากนะ
全中
สวยงามโอ้โหมาอีกแล้ว มาอีกแล้วได้เรื่อยๆเว้ยเฮ้ย ขอให้มันสุดกว่านี้ได้ไหมล่ะ
二条
ให้คอมโบมันตุ้มตามตุ้มตามกว่านี้ได้ไหมล่ะ
五条，二条，全中。二条，五条，
โอ้ยเงียบอยู่นะ ลองอัด bet แล้วกัน อัด bet แล้วกัน แต่ตอนนี้เนี่ยกำไรอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทก็ถือว่าโอเคแล้วแหละ ก็ไม่ได้แบบไม่ได้แตกเวอร์วังอลังการก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆแหละมั้ง ไปได้เรื่อยๆแหละ ไม่มั้ง เออ ไปได้เรื่อยๆ ค่อยๆไป
东园一点红，
อ่ะ กดมือต่อตรงนั้น
五条，二条，二条，
红中，
东园一点红，
八万，
五条，二条，
สวย
八万，
<coughs>
白板，哈哈，全中。
东园一点红，五条，
มาต่อ อุ้ย ได้เรื่อยๆว่ะ เออ วู้ เรียบร้อย สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ แล้วนะ เอ้ย ทุน สองพัน ตอนนี้กำไร สี่พัน แล้วนะ หกพัน กว่าบาทอะ ตอนนี้รวมๆกันอะ เฮ้ย โคตรมา มาจองสอง ยอมเลยว่ะ เฮ้ย ดีจัด
五条，东园一点红，
โอเค โอ้โห
五条，东园一点红，
两倍，
东园一点红，
ยังไง โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันเริ่มลงมา ห้าพัน แล้วตอนนี้ เดี๋ยว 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 กำไรเริ่มหายแล้วว่ะ ถอย ถอยเบ็ดก่อนดีกว่า ถอยเบ็ดก่อนดีกว่า ถ้าเล่นต่อเนี่ยผมว่าไม่น่ารอด
东园一点红，东园一点红，
ไอเราก็อัดเบ็ดสูงซะด้วยไง
二条，
สวย ได้เรื่อยๆมั้งดูนะ combo
三筒
ขอเถอะนะ สวย เอาดี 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 free game bet สิบ มาแล้วว่ะ ตะกี้ก็ free game bet สิบนะ รอบนี้ก็ยังมีฟรีมาอีก
五条
แต่ combo เมื่อกี้เนี่ย bet สามสิบเป็น combo นอกแล้วนะ ถือว่าถือว่าโหดเอาเรื่องเลยนะ เออ นานๆทีจะเห็นมาจองเวสองแม่งจ่าย combo โหดๆเว้ย
五条，
โอ้ bet สิบ combo อยู่ร้อยกว่าบาท ตอนนี้เนี่ยผมผมอยากให้อ่ากำไรเนี่ยมันมันคงอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะ ยังไม่อยากให้มันร่วงลงไปเยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวจะเล่น safe safe หน่อยแล้วกัน มา save กู save save จัดเลย bet สามสิบ มันต้อง combo แตกกลับมาดิ เออ เราเราจะไปจำกัดมันเยอะ
东园一点红，
ช้าจังเลยนะตอนนี้
二条，两倍，二条，三倍，
โอ้ เงียบเลยว่ะ
三筒，两倍，八万，两倍，二条，三倍，
โอ้ ไปยาวเลยทีนี้
八万，二条，两倍
กำไรจาก สี่พัน โน่นนะเหลือ สองพัน ตายแล้ว บอกจะเล่น safe ไง เออ save ตัวเองแต่ไม่ save ตังค์ เอาเป็นยี่สิบมา bet สุดท้ายแล้วกันจะพอแล้วนะ <coughs>
东园一点红
เฮ้ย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 มีแวว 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 ทำเป็นเล่นไป
二条，两倍，三两倍，两倍，两倍，
อืม
八万，
อืม
两倍
ไม่น่าจะมีแล้วมั้งทุกคนนะเงียบละ
两倍
โอเค ก็พอดีกว่านะทุกคนนะขอให้มันคงไว้เป็นกำไรแล้วกัน เออดีกว่าขาดทุนไปเลยเนาะ สามพันเจ็ดร้อยห้า บาทตอนนี้แล้วนะ ก็ประมาณนี้เนาะ ใครสนใจก็ดูกลุ่มไปดูอัตราการแตกไปดูเทคนิคต่างๆก็ลิงก์ใต้คลิปได้ครับผมจากกำไร สี่พัน แม่งเหลืออยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อันนี้ห้าวเอง อันนี้ห้าวเองไม่โทษใครนะ อันนี้เราหวังว่าจะได้กำไรเพิ่มไง แต่ก็ประมาณนี้ก็โอเคแล้วแหละ ดีกว่าขาดทุนไปเลยนะ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม